สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคน วันนี้มีอยู่ผมแบงค์กับเกม NFT Taming Master ที่อยู่ใน WeMix นะก็ในคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำเพื่อลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวนะเพื่อนกลับมาแล้วครับสำหรับเกมสายฟรีในมือถือที่ทุกคนสามารถเล่นกันได้นะครับก็วันนี้เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับในเครือข่ายของ WeMix นะก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่น่าสนใจวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารู้ในเรื่องของตัวระบบการ earn แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆนะครับแบบคร่าวๆนะก็เกมนี้นะครับผมลองไปเล่นแล้วนะครับส่วนตัวผมชอบเกมแนว idle อยู่แล้วนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่ชอบเกมแนวนี้หรือเปล่าถ้าใครชอบแล้วก็ลองมาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันดูนะครับในเรื่องของตัวเกม Taming Master นะครับใช้เหรียญเป็น ที เอส อ่า ที ที เอส นะครับราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะครับประมาณ สามถึงสี่ บาทหรือถึง ห้า บาทเลยนะครับก็ในเรื่องของเกม Chain WeMix เนี่ยผมว่าเพื่อนๆน่าจะมีภาพความทรงจำนะครับที่แบบเกมอะไรเปิดขึ้นมาก็เหรียญราคาตกลงนะครับเหรียญสีแดงนะครับเล่นแป๊บเดียวเหรียญก็ตกลงไปเรื่อยๆนะครับไม่ earn สักทีแล้วก็ระบบการ earn ยากแต่เกมนี้นะครับในเรื่องของการ earn การหาเหรียญภายในเกมเนี่ยผมว่าค่อนข้างง่ายแล้วก็มีในเรื่องของสภาพคล่องของตัวตลาดด้วยนะครับสนุกในเรื่องของการทำตัวละครหรือ ในการ จัด skill อะไรแบบนี้นะครับเพื่อนๆเกมนี้เป็นเกมแนว อาร์ พี จี นะครับผมตอนแรกผมก็คิดว่าเป็น MMORPG นะครับที่แบบคุ้นเคยแต่ไม่ใช่นะครับมันเป็น Idle นะครับ auto สายฟรีอะไรแบบนี้นะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเรื่องของตัวเกมกันเลยดีกว่านะครับเราเข้ามาในตัวเกมแล้วนะครับเพื่อนๆผมเล่นผ่าน แอล ดี Player เก้า นะใครที่ อยากเล่นผ่านคอมนะครับก็เล่นผ่านตัวของอ่าอันนี้ได้นะครับโอเคนะครับระบบฟังก์ชันภายในเกมคร่าวๆนะครับเพื่อนๆเข้ามาแล้วมันจะตีให้ auto เลยนะครับหน้าที่ของเราก็คืออ่าผ่าน quest นะครับผ่านบอสแล้วก็อัปเกรดตัวละครนะฟังก์ชันนะครับไล่ไปเลยนะครับตอนนี้ผมเป็นอ่า business นะครับผมก็ตัวนี้ก็เหมือนกับไปเป็นนักเรียนนะครับเริ่มต้นนะชื่อผม B B ปรินนะครับก็ใครที่อยากเพิ่มเพื่อนก็เพิ่มมาได้นะครับพลังของผมตอนนี้อยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น นะครับเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบสองเราก็จะมี monster นะครับ monster ของผมมีสามตัวนะครับไฟสองลมหนึ่งนะครับก็เออไม่ใช่ดิไฟหนึ่งลมสองนะครับตามนี้เลยนะครับมังกรปะตอนจากเป็นหมานะครับมังกรแล้วก็ปลาฉลามก่อนนี้เราสู้กับบอสนะครับ อ่ะโอเคนะครับฟังก์ชันฟังก์ชันข้างล่างนะครับมีทั้งหมดเจ็ดฟังก์ชันนะครับก็จะเป็นอ่า summon นะครับแล้วก็ซัมอ่า summon nurse อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ summoner นะครับอ่าอันนี้จะเป็นการสุ่มกาชานะครับเพื่อนๆอันที่สองจะเป็นอ่าฟังก์ชันนะครับในการจัด skill แล้วก็ในการเรียงนะครับอันนี้เป็นการอัพนะเนี่ยเป็นเป็นการอัพพวกแบบว่า status ให้กับเรานะเพื่อนๆอ่าตรงนี้จะเป็นกาชานะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าทำไมตั้งชื่อนี้นะก็จะเป็นการสุ่มนะครับพวกไอเทมนะครับแล้วก็พวกประดับพวกอะไรแบบนี้นะก็ใช้เหรียญภายในเกมนะครับเหรียญนี้หาง่ายพอสมควรนะได้มาจากในเรื่องของการทำ quest ที่ผ่านนั่นเองนะครับสองจะเป็นระบบสัตว์เลี้ยงนะครับตรงนี้จะเป็นสัตว์เลี้ยงที่เราเอามาตรงที่ info นะครับตรงนี้ก็คือแบบเราต้องการใช้งานนะครับแล้วก็จะเป็นที่อยู่ในคลังนะครับที่ยังไม่ได้เอามาใช้ตรงนี้ก็เก็บไว้นะครับเพื่อที่มันไม่ให้มันรกนะเพราะว่าในการส่งนะครับเป็นปาร์ตี้ที่ลงมาเนี่ยเราส่งได้ทั้งหมดสามตัวนะเพื่อนๆแต่ละตัวนะครับก็จะมี skill ที่แตกต่างกันแล้วก็ status ของตัวที่แตกต่างกันนะ ก็ในการเล่นเนี่ยเพื่อนๆต้องดูด้วยว่าเออเราอะต้องการเล่นแบบไหนนะครับ ก็อย่างไอตัวเนี้ยนะครับก็จะมีในเรื่องของตัว Attack กับ Defense นะครับที่ที่ดีนะครับ ก็คือแบบเอามาแทงให้กับเราได้ แต่ในเรื่องของตัว เอส พี ดี เนี่ยนะครับความเร็วอะไรแบบเนี้ยนะครับเลือดเนี่ยยังถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็คือ S S สองตัวนะครับ S บวกนี่คือผมเอาไว้นะครับ อย่างไอตัวเนี้ยคือ S บวกนะครับ A บวก A บวกแล้วก็ B อย่างนี้เรามีแค่ขี้เหร่ก็คือ เอช พี ครับ เราสามารถกดรีได้นะ แต่เราต้องออกเอาออกจากปาร์ตี้ก่อนนะครับ ก็ตามนี้นะ ก็ตัวละครแล้วก็ผมมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ธาตุไฟเหมือนกัน ตัวนี้เท่นะ เดี๋ยวผมจะเอามาใส่นะครับ มาแทนตัวนี้แหละ เดี๋ยวค่อยอัพในเรื่องของตัวอันนี้ขึ้นไปก่อนนะครับ เลเวลขึ้นไปก่อน อันนี้ก็สามารถ เออ อันนี้สามารถไอ้นี่ได้ละนี่ผมไม่แน่ใจนะ เออ <laughs> อันนี้ฟังก์ชันนี้เพิ่งเคยเห็นนะครับ อ่าเลื่อนลงมาก็อันอื่นๆยังไม่ปลดล็อกนะครับ แล้วเราก็สามารถปล่อย monster ไปได้นะครับ ที่อยู่ในหน้า info นะ ก็การปล่อย monster นะครับ เราจะได้หินธาตุน้ำแล้วก็เป็น blue crystal มา ก็ blue ไอเหรียญตรงนี้แหละนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ฟังก์ชันต่อไปนะครับ จะเป็นการขุด ในการขุดตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ในตัวของเหรียญ อันนี้จะเป็นเหรียญกิลนะครับ เนี่ยเหรียญในข้างบนเนี่ยเพื่อนๆที่ผมยังมีศูนย์อยู่นะครับ เนี่ยเพื่อนๆเห็นปะมันจะเป็นการปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับจนจนถึงเลเวลยี่สิบเลย แล้วเราก็ส่ง monster มาขุดนะครับ อัตราการขุดก็ขึ้นอยู่กับความเร็วด้วยนะ ความเร็วเนี้ยน่าจะเป็นความความเร็ว monster นะครับเพื่อนๆ โอเค ก็อีกประมาณ สองชั่วโมงยี่สิบหกนาทีนะครับ ผมก็ค่อยมาเกิดเคมเอาตรงนี้นะ แล้วก็ต่อไปนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ อันนี้จะเป็นในเรื่องของตัว Lady นะครับ ก็จะเป็นการผจญภัยนะครับ ก็จะมีในเรื่องของตัว Tower แล้วก็เอ่อ Arena นะครับ ก็ พี วี พี อ่ะเพื่อนๆ ตรงนี้ต้องใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กับเลเวลสามร้อยนะครับ แต่อันอื่นเนี่ยเราสามารถมาฟาร์มตามหัวข้อมาเลยนะครับ ฟาร์มเงิน ฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะ อันนั้นน่าจะเป็นพวกแร่นะครับ เออนะ ก็มาลงเพื่อหาแร่นะครับ น้ำ เอ่อ แร่หัวใจอะไรแบบนี้นะ หัวใจก็เอาไว้เรียกสัตว์นะครับ นี่มีมีมีเหรียญ blue ตรงนี้ด้วยนะครับ เหรียญนี้จำเป็นมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ในการหานะครับ นี่เหรียญตรงเนี้ย เออ blue crystal เนี่ยจำเป็นนะครับ เพราะว่าต้องเอาไปสุ่มในเรื่องของตัวอาวุธ เพื่อที่มาอัปเกรดตัวละคร อ่ะโอเค ตอนนี้ผมเลเวลยี่สิบห้าแล้วนะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวไปต่อนะครับ อ่าโอเค เนี่ยเพื่อนๆเห็นปะ quest มันจะให้เราสุ่มตามเนี่ยเลยนะครับ เราก็เล่นตามที่มันบอกไปนะ โอเค อันนี้คือจริงๆ ตอนแรกผมมารอให้ยี่สิบห้าก่อนค่อยอัดคลิป เพราะว่ามันนานจริงนะครับ รอ โอเคนะครับ นี่เราก็กดไปนะครับ เราก็จะปลดล็อก เราก็จะได้เหรียญ blue มา ไอ้ที่เราสุ่มไปนี่มันมีประโยชน์นะเพื่อนๆ เพราะว่าเอาไปอัปเกรดจนถึงระดับม่วงแล้วก็สีทองเลยนะครับ อันนี้ก็หนึ่งใช้หัวใจนะครับ คือหนึ่งร้อยก็วิธีการใช้ก็มาตรงที่หน้าสัตว์เลี้ยงนะครับ เลือกสักตัวหนึ่งก็ได้ เลือกสักตัวหนึ่งก็ได้ อ่าโอเค โคตรโคตรไม่ดีเลย สิบสามใช่ปะ เอ่อเราต้องการ ให้มันเยอะกว่านี้อ่ะ อันนี้ยังไม่ได้ครับ อันนี้ใช้ยังไม่ได้ อันนี้ใช้ไม่ได้ อืม อันนี้ใช้ได้อ่ะ ปุ๊บ อ่า รีก่อน ไม่ดี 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 หมดแล้ว เพราะว่าในการใช้เนี่ยแม่งไอ้นี่ด้วยนะเนี่ย อ่า อัปเกรด โห มังกรไฟ เนี่ยผมชอบตรงเนี้ยนะครับ ตอนที่มันเปลี่ยนร่างอะ เท่จริงๆนะ เท่มาก นี่นะครับ โอเค อันนี้คือหัวใจเนี่ยคือการโจมตี monster นะครับ monster ทั้งหมดหนึ่งร้อยตัวนะ แต่เมื่อกี้ที่ผมใช้ไปนะครับ อ่า ผมเพื่อต้องการเปลี่ยน monster นะ เพราะว่าเผื่อ stage ต่อไปแล้วเราสู้บอสไม่ได้นะครับ โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวฟังก์ชันต่อไปเลยนะครับ โอ้เสียเวลามากเลยเนาะ ต่อไปก็เป็น shop นะครับ ตรงนี้ก็ตามตามเงื่อนไขที่บอกเลยนะครับ เป็นพวกแพ็ค ก็แพ็คที่ hot hot เนี่ยซื้อไว้ก็ได้นะ แล้วก็จะเป็นแพ็คที่แพงที่สุดก็จะแพ็คอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ แพ็คนี้เราจะได้ของที่แบบโคตรโหดนะครับ เพื่อนเห็นไหม เนี่ยนะครับ โอ้โห กระทา เครื่องประดับอะไรพวกนี้ แล้วก็ได้บูคิตันนะครับ สี่แสนนะ เอ่อ ดูดินะครับ สีม่วง เออ บู ไอตัวของนี่โรเยอร์ด้วยนะครับ โรเยอร์คิตันด้วย อีก หนึ่งแสน กว่าๆ ถือว่าเยอะนะครับ ก็ลองดูนะว่าเติมดีหรือไม่เติมดีนะครับ แล้วก็ อ่า เราสามารถนะครับใช้เงินในเกมนะครับ ในการเอามาเปย์ตรงนี้ได้นะครับ ในการซื้อนะ นี่ผมซื้อไปเลยนะครับ วันละหนึ่งร้อยนะเพื่อนๆ แล้วก็ไอเหรียญนี้ด้วยนะครับ อ่า เราซื้อไป เรามีตังค์เยอะอยู่นะครับ ไอสองอันนี้น่าจะเป็นเหรียญกิล เออ เหรียญ arena นะครับ เหรียญ A เนี่ย อ่า เราก็จะได้ตัวกล่องด้วยนะเพื่อน ไอกล่องพวกเนี้ยนะครับ จะเป็นการสุ่มนะครับ อันขั้นตอนต่อไปนะ เดี๋ยวผมพาเพื่อนไปดูนะครับ โอเค อันนี้ อ่ะ ถึงเวลาส่ง monster ละ เออ อันนี้เดี๋ยวพูดถึงนะครับ เดี๋ยวฟังก์ชันต่อไปนะครับ ก็ตัว exchange นะครับ exchange ตรงนี้นะครับ จะมีสองระบบนะครับ ซื้อขาย ระบบตรงนี้เราจะเอาตัวของ monster เรามาขายก็ได้นะครับ อย่างที่ผมบอก monster ตรงนี้จำเป็นมากนะครับ เพราะบางตัวเราไม่มีนะครับ อย่างไอตัวที่แบบเราต้องการจริงๆเนี่ยเพื่อนๆเห็นปะ S บวกตัวนี้เท่มากเลยนะ เลเวลเก้าร้อยหกนะครับ แปลว่าคนเนี้ยมันอีโวขึ้นมานะครับ แล้วก็ดูเพื่อนๆเห็นดูในเรื่องของตัว status ว่าดีมากนะครับ แปลว่าในการซื้อตัวนี้มามันจะคุ้มค่าในการผ่านด่านแต่ละด่านมากเลย เพราะแต่ละด่านเนี่ยบอสจะโหดขึ้นไปเรื่อยๆ ก็ตรงนี้เขาขายอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น นะครับ ผมมีแค่ สามพันสองร้อย เอง ซื้อไม่ได้นะครับ เราสามารถขายได้นะครับ ก็ตัวมาขายแล้วก็ตั้งราคานะครับ ไอเราก็จะหาเหรียญตัวของเอ่อโซได้นะครับ มันจะมีหลายเหรียญมาก เพื่อนๆต้องเอ่อเหรียญเหรียญโซกับเหรียญบูไม่เหมือนกันนะครับเอ่อต่อไปก็จะเป็นนะครับในเรื่องของ ไอเทมนะครับ item info นะครับ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าต้องทำยังไงนะ อืม โอเค เราเปลี่ยนด่านพอดีเลย มันชอบมาเปลี่ยนด่านตอนที่ผมเข้าตรงนี้พอดีเลยนะ อ่ะ เพื่อนๆ ต่อไปก็เป็นการแลกนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ตอนนี้ผมมี สามพันสองร้อย นะครับ ในการแลกหนึ่งเหรียญนะครับ กว่าเราจะได้ สามถึงสี่ บาทเนี่ย เราต้องมีนะครับ เหรียญตัวของ เอส เอส ที นะครับ เอ่อ เอส เอส ที นะ ก็คือเหรียญโซนะครับ อยู่ที่ เก้าพันสามร้อยแปดสิบห้า อันนี้ขึ้นลงนะ ผมเห็นถูกสุดก็คือต่ำๆก็คือประมาณ แปดพัน นะครับ ก็รอครบแล้วก็แลกก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ตรงเนี้ยวิธีการหามันก็จะไปอีกหน้าหนึ่งนะครับ <coughs> อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ เราใช้เงินอะมาเปิดในเรื่องของตัวกล่องตรงนี้นะครับ นี่เราก็จะได้เหรียญโซมานะครับ สองร้อย นะครับ แล้วอีกอันนึง กล่องนี้อีกกล่องนึง โอเคนะครับ กล่องนี้เป็นกล่องบลูนะครับ หมดละ อืม ตรงนี้เราสุ่มมาเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วเราก็มาเช็คหน่อย ตอนนี้เรามี สามพันสี่ร้อย อ่า นี่นะครับ ตามที่เพื่อนเห็นเลย แล้วก็อีก อ่า ต่อไปนะครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งข้างบนนี้ก็จะเป็นในเรื่องของอันดับนะครับ ในการที่เราติดในเรื่องของตัว power นะครับ อย่างเพื่อนเห็นเนี่ย อันดับของผมเนี่ย เห็นปะ ตอนนี้ผมอยู่ สามแสนห้าหมื่น ดูเพื่อดูที่หนึ่งเนี่ยเพื่อนๆ ที่หนึ่งแม่งแบบ โอ้โห พระเจ้านะครับ อย่างน้อยๆอ่ะ ถ้าเราติด top นะครับ top ร้อยเนี่ย เราก็จะได้กล่องนี้มาสองกล่องนะครับ กล่องนี้จะสุ่มในเรื่องของตัวเหรียญโซออกมานะครับ แปลว่าอันดับหนึ่งเขาได้ห้าร้อยกล่องนะครับ แล้วก็เหรียญนะครับ ที ที ด้วย แล้วก็เหรียญตัวของบูคิตันนะครับ ที่หนึ่ง ที่สอง ที่สามนะครับ เห็นปะ ห้าร้อยกล่อง ถือว่าเป็นอะไรที่เยอะพอสมควรนะครับ นี่รางวัล นี่ก็รางวัล รางวัลตามนี้เลย อืม ให้มาสอดคล้องกันนะ เขาแจกทั้งหมด สามสี่ รางวัลเลย ถือว่าเยอะมากเลยเนี่ย <laughs> เยอะเกินนะครับ แล้วก็มีตัวของอารีนาด้วยนะครับ ก็จะเป็นหมวด พี วี พี นะ ส่วนมากผมเห็นคนเกาหลีชอบติดอันดับหนึ่งตลอดเลย อ่า ต่อไปก็จะเป็น quest นะครับ quest รายวัน แล้วก็จะเป็น quest อ่า อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะ น่าจะเป็นเกี่ยวกับการทำ การทำภารกิจนะครับ ต่อวันไป แล้วก็จะเป็นตัวของ Battle Pass นะครับ อันนี้คือสายฟรี เราก็อย่าอยู่ช่องที่เรายังไม่ได้เสียตังค์นะครับ ตามนี้แล้วก็จดหมายนะครับ รับของรับอะไรก็ว่ากันไป อ่ะ อีกอันนึงนะครับ สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของตัว อีเวนต์นะครับ จะเป็น อีเวนต์ แล้วก็จะเป็นการดูโฆษณา คือจริงๆหนึ่งวันอ่ะ เราสามารถหาเหรียญโซได้ หนึ่งพัน นะเพื่อนๆ แปลว่าทั้งหมด เก้า วันหรือ สิบ วันเนี่ย เราจะสามารถแลกได้ หนึ่ง เหรียญนะครับ ก็เดือนหนึ่งเราจะได้ทั้งหมด สาม อ่า แล้วเพื่อนๆก็ สาม สาม โทเค็นอ่ะ เอาโทเค็นไปคูณกับ สี่ บาท สาม สี่ เท่าไหร่ สิบสอง ก็ประมาณ สิบสองถึงยี่สิบ บาท เดือนละ ยี่สิบ บาทให้ตายเถอะเพื่อนนะครับ แต่อันนี้เราคิดในเรื่องของการแค่มาดูโฆษณารายวันนะครับ แต่จริงๆอ่ะในการดูโฆษณาเนี่ยเราสามารถมาดูโฆษณาสองอันนี้ได้นะครับ เพื่อที่จะเอาเหรียญก็คือ เอ่อ เราสามารถดูโฆษณา ห้า ครั้งนะครับ กับ สาม ครั้งก็คือ แปด ครั้ง จะได้กล่อง อ่า กล่องเล็กแล้วก็กล่องกลางนะครับ นี่ สองกล่องนี้อื่นๆเราก็ดูให้ครบไปเลย คือการดูโฆษณาของเกมนี้ผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับ นี่การหาโทเค็นตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็การใช้โทเค็นตรงนี้ก็จะมีให้เห็นนะครับ มันก็จะเป็น ไม่ว่าจะเป็นโทเค็นที่เป็นภายในเกมนะครับหรือเป็นโทเค็นที่เราเติมออกมานะครับก็อื่นๆนี่ผมไม่น่าจะไม่แน่ใจแล้วนะครับ อืมเหรียญ arena ก็มาซื้อตัวของฮีโร่ได้แล้วก็มาซื้อกล่องได้นะครับหนึ่งกล่อง นี่เพื่อนๆเห็นไหม กล่องตรงเนี้ยโคตรเท่เลยนะ กล่องสุ่ม Dragon Knight Box <laughs> นะครับอ่ะแล้วก็เลื่อนมาดูนะส่วนเหรียญบูเนี่ยนะครับมันใช้ได้อยู่ตรงที่ที่ผมซื้อตรงนี้ให้เพื่อนดูนะครับแล้วก็เหรียญกิวมาซื้อตรงนี้ได้เห็นปะแล้วก็สุ่มอีกนะครับนี่ สอง สาม สุ่มเลยก็หนึ่งวันเนี่ยห้าแสนนะครับก็เมื่อกี้เท่าไหร่ห้าร้อยล้านปะ เงิน M มันหาง่ายครับมันไม่ได้หายากขนาดนั้นหมายถึงเงินตรงเนี้ยเพื่อนๆเห็นว่าผมมี B แล้วเนี่ยนะครับมันหาง่ายโอเคเรากดบอสก่อน อ่ะประมาณนี้นะครับในเรื่องของตัวฟังก์ชันเกมนะครับแล้วก็ detail อื่นๆนะครับ พวกในเรื่องของตัว skill อะไรเนี่ยผมไม่พูดถึงแล้วกันนะเพื่อนๆตรงนี้มันก็เป็นแบบให้เรามาคลิก up up อะไรแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆแล้วก็การจัด skill อ่ะผมอาจจะให้เพื่อนดูนะครับในเรื่องของการ cooldown นะครับ cooldown นานไปก็ไม่ดีนะนะครับต้องดูสักนิดนึง หกจุดหก นะครับอย่าง skill เนี้ยนะครับ skill เนี้ย cooldown ห้านะครับ เจ็ดจุดห้า เนี่ยเราจะเอาดีหรือเปล่าเราก็ต้องดูนะครับว่ามันคุ้มค่าหรือเปล่านะเพราะว่าจริงๆอ่ะ cooldown ยิ่งน้อยนะครับ skill เรายิ่งแบบว่าปล่อยได้เร็วขึ้น เราต้องดูเป็นธาตุไปด้วยนะ จริงๆคาถาที่ผมใช้นะครับเป็นคาถานี้ใช่ปะมันควรที่จะเป็นอ่า skill นี้ครับแต่ skill นี้ผมยังไม่ได้ปลดไงเพราะว่ายังไม่ได้ไปหา มันยังไม่มีตัวของอ่าไอตัวของนี่กำไล นะครับกำไลสีม่วงอะไรพวกนี้นะโอเคนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆก็สำหรับใครที่เล่นเกมนี้อยู่ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับว่าเพื่อนๆเล่นแล้วรู้สึกกับสำหรับเกมนี้ยังไงนะครับแล้วก็ราคาเหรียญเป็นยังไงบ้างส่วนตัวผมว่าเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่น่าติดตามแล้วก็ในเรื่องของการ earn ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะเพราะมันมีอะไรให้ทำหลากหลายนะครับสำหรับใครที่อยากจะเติมเพื่อนๆก็ลอง คิดวิเคราะห์แล้วก็ลองดูว่าเราสนุกกับตัวเกมนี้หรือเปล่านะครับกด auto bot เออ auto boss ก่อนนะครับนี่ตามนี้เลยประมาณนี้ก็ส่วนตัวเดี๋ยวผมก็จะมาถอนให้ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับสำหรับเกมนี้นะก็ฝากกดไลค์กด subscribe เดี๋ยวจะเจอเกมสายฟรีอะไรก็ว่ากันไปนะเพื่อนๆขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า